ว่า อ่ะโอเค ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย้มแรก แย้มแรกว่าไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าแดงมานี่ฮาเลยนะ ไอเชี่ยแดง เฮ้ย แดงตั้งแต่แย้มแรก นี่คุณคุณหาร้านเติมเพชรอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำร้าน Over Top Up ร้านเติมเกมออนไลน์คุณภาพจากประเทศไทย มีผู้ติดตามอันดับต้นๆของประเทศ แล้วก็ร้านเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมามากกว่า ห้า ปีแล้ว เติมถูก เติมดี เติมง่าย เติมไวที่ Over Top Up ร้านเติมเพชรคุณภาพ เกม Odin Valhalla Rising ก็มีโปรโมชั่นนะครับ เติมถูกกว่าในเกมเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายโปรให้เลือก อ่าสแกน คิว อาร์ Code ตาม description ได้เลยนะ อ่ะ มา อ่ะ Lineage ทู เอ็ม นะครับ ก็ตอนแรกบอก บอกว่าไม่เล่นใช่ไหม แต่ก็ลองลองมามาเดินดูแล้ว ทีนี้ผมก็เลย อ่ะ เดี๋ยวผมลองกาชาลองระบบให้ดูแล้วกันนะครับ ไว้เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับพี่น้องชาว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างเรานะครับ ก็อันนี้ผมก็ กด อ่า แพ็กเกจเริ่มต้นมาราคาถูกมากนะ ผมบอกก่อนว่าเกมเนี้ยเป็นมิตรกว่าไนท์คาวเป็นมิตรกว่าโอดินิกเป็นมิตรกับผู้เล่นคือทีมงานเนี่ย คือทีมงานเนี่ยการตลาดโคตรดีเพื่อนๆ จำไว้นะว่าเกมไหนอ่ะที่มีแพ็กเกจเติบโตราคา ยี่สิบแปด บาท สามสิบห้า บาท เกมนั้นคือเกมดี บอกแค่นี้กาชา rate ออกง่าย โหตัวแดงนี่ในกลุ่มนี้ออกกันพึบปับพึบบับนะเพื่อนๆ แล้วมีการอ่ากาการันตีตัวละครแถม เปิดกาชานะ การันตีตัวละครแถมยังไม่พอ อ่าเมื่อคุณเปิดแล้วมันได้ไม่ตรงใจ คุณใช้ทองในเกมรีได้อีก โอ้โห ถ้าเป็นโอดินนี่ใช้เพชรรีกันตาเหลือก อันนี้เป็นแพ็กเกจยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบ บาทที่ผมซื้อเหมามา เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่าอย่าหลุดกันแล้วกัน ถ้าใครเล่น Day one นะครับ Day one อย่าหลุดกันแล้วกัน ถ้าหลุดมานี่บอกเลยว่า มีร้องอ่ะ ถ้าใครหลุด ใครหลุดอ่ะ โอ้โห เป็นพันอ่ะ เพื่อนๆคิวอ่ะ อ่ะ มาดูดิว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง เป็นเป็นแพ็กเกจเริ่มต้น ที่ผมซื้อมาแพ็กเกจรายสัปดาห์แพ็กเกจอะไรเงี้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะ กล่องแรก ได้อันนี้คืออะไรอ่ะ ชิ้นส่วน <coughs> การสร้างเกาะหายาก อ๋อ ชิ้นส่วนการสร้างแหวนหายาก อันนี้ใบวาร์ปกลับเมืองปะอาหาร อ่ะโอเค มันเป็นอันไอแพ็คพวกนี้มันเป็นแพ็คยี่สิบแปดบาทนะที่ผมซื้อเนี่ย เปิดให้เพื่อนๆดู มันเอาไว้แบบเป็นแพ็กเกจเติบโตอ่ะของเด็กอ่ะ ผงเออริกนี่ผมไม่รู้นะว่าไปทำอะไร อ๋ออันนี้ไว้เลือกนาฬิกาดันครับ ก็เหมือนนาฬิกาทรายในโอดินเลย ก็อ่ะได้กาชามาสามแย้มสี่แย้มเจ็ดสิบบาทสามสิบบาทนี่ได้กาชาเออกาชาสามสี่แย้มเลยนะเพื่อนๆโคตรดี อันนี้ก็นาฬิกาดันอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเผื่อจะมีแย้มดงแย้มแดงออกกับเขาบ้าง มีไหม ไม่มี มีไหมโอ้ยแย้มเขียวว่ะ เผื่อจะมีแบบ มีบุญได้แย้มแดงกับเขาบ้าง ถ้าผมได้แย้มแดงนี่บอกเลยนะว่า ว่าเดี๋ยวรีวิวให้ให้ยาวๆนะ ถึงจะไม่ได้จ้างผมก็เถอะ <laughs> อ่ะโอเค ไม่มีแย้มแดงเลยเขาคงไม่อยากจ้างเรานะแบบช่องเรามันกระจอกเกินไปอะไรประมาณนี้ อืมก็ประมาณนั้นนะครับ นาฬิกาดัน อ่ะกุญแจสองอันนี้ แจเงินแจทองเอาไว้ทำอะไรก็ นี่ครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดแพ็กเกจเนี่ยศูนย์จุดเก้าเก้ากับ สี่จุดเก้าเก้า เนี่ยเพื่อนๆการันตีตัวฟ้าเลยนะเนี่ยการันตีตัวฟ้าเลยแบบเล่นได้ยาวๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ใช้กุญแจแดง อ่ะใช้อันนี้ใช้กุญแจทอง อันนี้ใช้เงินในเกมซื้อ ใช้เงินในเกมซื้อนี่ใช้เงินในเกมซื้อ แล้วก็ใช้เงินในเกมซื้อผงหมึกอะไรก็ไม่รู้ ก็ อ่า เมื่อเปิดมาแล้วอ่ะได้แย้มฟ้า อันนี้ก็รู้รู้อยู่นะว่าได้อะไร มันเป็นมันเป็นแย้มล็อกอ่ะมันเป็นแย้มล็อก อ่ะสีฟ้านี่ครับ ก็มันการันตีตัวนี้นะครับ ถ้าเปิด ศูนย์จุดเก้าเก้า คือถูกมากอ่ะ ได้สีฟ้าที่เล่นได้ทุกคลาสนะ เนี่ยถ้าเป็นสีขาวแบบนี้เล่นได้ทุกคลาส แต่มันจะไม่เด่นทุกอาชีพ มันจะไม่เด่นสักอาวุธ แต่มันเล่นได้ทุกอาวุธ ถ้าถ้าเกิดว่า อ่า แบบตัวนี้เนี่ย เห็นว่ามันจะมีสีส้ม ก็คืออาวุธหลักเนี่ย สีส้มก็คือมันเด่นอาวุธหลักดาบใหญ่ อาวุธรองเนี่ยมันเล่นดาบคู่ได้ แต่เป็นสีขาวมันไม่เด่น แต่ถ้าคุณถืออาวุธ อาวุธดาบ ดาบมือเดียวเนี่ย สวอตเนี่ย มันจะเก่ง อืม ประมาณนั้นครับ ก็เป็นแย้มฟ้าครับ อ่า ไหนวะ มันเป็นแย้มฟ้านี่ครับ เป็นแย้มฟ้า เล่นได้ทุกอาชีพนะ ก็ราคาถูก อ่า มาดูที่สัตว์เลี้ยงบ้าง พูด พูด พูดหายากเนี่ย เป็นแย้มตัวนี้นะครับ โบนัส อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้พร อ่า น้ำหนักบวก เก้าร้อย ต้านคริติคอน โอ้โห อันนี้ต้อง ต้อง ต้องใช้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ อ่า คาร์ด คาร์ดก็ต้องเป็นตัวนี้ ต้นเกมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาซื้อคาถาเวทมาใช้ก่อน เพราะว่ามันจะ มันเวลไวครับ เพราะถ้าไปใช้ดาบต้นเกมเนี่ยมันยากกว่าจะวิ่งถึงมอนนะ อ่ะ ก็ประมาณนั้นครับ เมื่อเราเปิดแย้ม แย้มฟ้าราคาถูกมาแล้วเนี่ย มันจะได้เพชร เพราะเพื่อนๆเอาเพชรเนี่ยไปซื้อ นี่ครับ เอา เอาเพชรเนี่ย ไปซื้อ Battle Pass มาใช้ครับ อ่า อันนี้เป็น Season Pass นะ ใช้ ใช้แย้มในเกมซื้อ อันนี้ก็แย้มในเกมซื้อ อ่ะ โอเค ปลดล็อกหมดละ นี่เห็นไหม ก็ได้คุ้มๆนะ แพ็กเกจเติบโตเติบโตครับ เติบโตกันไป นี่ โอ้ยได้ โอ้ยได้แย้มอีกแล้วเหรอนี่ โห เป็นเกมที่แบบ อ่า เป็นมิตรกับผู้เล่นมากครับ อ่า แย้มสีทองดูได้ได้อะไร ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ขอ ขอโทษขออภัยเลยนะ ที่บอกว่ามันเป็นมิตรกับผู้เล่น เขาเปิดกันตัวดวงตัวแดงพึบพับ ผมไม่ได้อะไรกับเขาเลยครับ โอ้ โคตรแย่ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้ซื้อแล้วก็คือซื้อหมดแล้วครับ จบแล้ว มันจะมีแย้มนี่ครับ แย้มนี่เนี่ย ถ้าเราเปิดแย้มเนี่ยเนี่ยหมื่นเพชร หมื่นเพชรเนี่ย เราจะได้การันตีสีม่วงเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวสีม่วงอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ตัวสีแดงตัวหนึ่ง ก็คือใช้หมื่นเพชรเปิดตรงเนี้ยสีแดงตัวหนึ่ง แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆใช้ อ่าหมื่นเพชรเปิดกาชาตัวเนี้ย แล้วได้ อ่า ครบสิบครั้งมันจะสามารถอัญเชิญสัตว์สี สีแดง แบบการันตีตัวหนึ่ง ก็คือเบ็ดเสร็จอะสิบภายในสิบสี่วันเนี่ยเพื่อนๆใช้ สองหมื่นเพชรในการอัญเชิญเนี่ยเพื่อนๆจบที่ตัว อ่า ตัวละครแดง ตัวละครแดง สัตว์เลี้ยงแดงเนี่ย สองหมื่นเพชรนะ ได้เล่นยาวๆเลย ถามว่า สองหมื่น เพชรเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆเติมเองเนี่ยอยู่ในหน้าเว็บเกมนะมันบอกว่า หมื่นสี่พัน เพชร แต่ถ้าเพื่อนๆเติมกับร้าน Over Top Up นะครับ ร้านสปอนเซอร์เราที่เปิดบริการมากว่า ห้า ปีแล้ว เครดิตดีจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องนะครับ ถูกกฎหมายแน่นอนไม่มี refund นะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเสีย แค่ หมื่นสองพัน นิดๆเอง ซึ่งถูกกว่าในเกมเยอะเลย ในส่วนต่างที่เพื่อนๆเหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปยัดพวกต่างหูประดับได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆข้อดีของการเติมกับร้านเนี่ยเพราะว่ามันถูกกว่าเพื่อนๆไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องเสียแวตเอง เพราะว่าร้านน่ะรวมให้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเติมกับเกมเกมเขาต้องเอาไปเสียภาษีไงแต่เติมกับร้านอ่ะร้านหักหักภาษีตรงเนี้ยร้านเอามาจ่ายเอง มันก็เลยถูกกว่านั่นเอง มันคุ้มกว่านะครับ อ่ะมา ก็ ยอดเข้าแล้วครับ นี่นะ เติมง่ายเติมไวใช้แค่ ยู ไอ ดี ครับ แป๊บเดียวนะ สองหมื่น เพชร อ่ะ กดรับไปครับ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ แพ็กเกจอัญเชิญ ต้องกด ยี่สิบ แย้มนะ ถ้าภายใน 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 ยี่สิบ แย้มเนี่ย มันออกตัวแดงมาก่อน ถือว่านั่นกำไรแล้วเพื่อนๆ แล้วต่อไปเราจะไปเอาการันตีหรือไม่เอา นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมบอกก่อน ถ้าคุณจะไปซื้อ ไอ ดี ตัวแดงมาเล่น ถามว่าคุณเก่งไหม คุณก็เก่งแค่ช่วงต้นเกม แบบเดิน quest ไวอะไรไว แต่ถ้าคุณจะไปสู้กับเขา คุณสู้แบบ ถ้าคุณจะไปสู้กับ ไอ ดี ที่เขาเปิดกาชา คุณสู้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคอลเลกชันคุณสู้เขาไม่ได้ครับ ต่อให้คุณมีตัวแดง แต่คุณมีตัวเดียวกับคนที่มี ตัวสีฟ้าแต่คอลเลกชันครบ คุณว่าใคร win อ่ะ เห็นปะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเปิดเองยังไง ไอ ดี มันก็แน่น มันก็ตัวมันก็แน่นตัวมันก็โหดกว่าตัดมันก็มันก็ดีกว่า อ่ะโอเค ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย้มแรก แย้มแรกว่าไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าแดงมานี่ฮาเลยนะ
I shall
ไอเชี่ยแดง
path of
เฮ้ย แดงตั้งแต่แย้มแรก
Dream.
Which remains shrouded in darkness.
ฮะ เอ้า อีเหี้ย <laughs> แดงแย้มแรกไม่พอ แดงแย้มแรกไม่พอ แม่งเป็นแดงแย้มการันตีกูอีก โอ้ยสัตว์ แม่งเอ้ยอ่ะไปไปดูไปดูสัตว์กันไปดูสัตว์กันอ่ะแย้มนี้แม่งเกลือครับ สัตว์แม่งจะมีสักแย้มไหม เฮ้ยเฮ้ยแย้มนี่มาว่ะ มีแย้มว่ะเพื่อน แย้มแดงไหม เอ้า แดงเฉยเอ้ยอันนี้ฟ้า อันนี้ฟ้าปะอ่าอันนี้ฟ้า โอ้ตกใจนึกว่านึกว่าแย้ม แย้มแดงมานะ อ่ะมาดูครับ โอ้โห สัตว์แม่ง สัตว์ผมไม่มีดวงเลยว่ะเพื่อนๆ คืออะไรวะ โอ้โห เปิดไว้แปดแย้มอ่ะ ผมเปิดไว้แปดแย้มอ่ะ ไม่มีแดงเลยเหรอ โอ้ สิบแย้มไม่ได้แดงเลยครับ ต้องต้องกดการันตีเนี่ยพอผมพอพอผมกดสิบไปใช่ไหม ก็สามารถใช้ร้อยร้อยทองครับ เพื่อที่จะอัญเชิญแย้มแดงตัวนี้ออกมาได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของเรากัน โอ้โห ดอกแรกคือได้แย้มแดงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบว่าเกมเขาจงเขาจ้างผมอีกไง เดี๋ยวก็จะเป็นดามงดราม่ากันในกลุ่มอีก โอ้ นี่แหละครับ เพชรจาก Over Top Up นะ บอกแล้วนะครับ เพชรจาก Over Top Up สปอนเซอร์เรา เพชรดีครับ เพชรไม่เกลือ เห็นไหมแป๊บเดียวได้ ดูซิ ก็
Darkness shall freeze your horrible misery.
เปิดยังไงวะให้ได้การันตีตัวนี้ ก็เนี่ยเห็นไหม ผมได้มาแล้ว ซึ่ง ถ้าเกิดว่าผมสามารถใช้ล้านหนึ่งเนี่ยรีได้นะ ก็คือเป็นเกมเป็นมิตรมาก เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปเอาการันตีอยู่แล้ว ผมก็รีเลยครับ เผื่อที่จะได้แบบ อ่า ได้นักเวทนะ เฮ้ย อันนี้เวทหรือพระวะ อันนี้เวทนะ อันนี้เวท ใช่ไหม อันนี้เวทใช่ไหม เดี๋ยวไปดูคลาสก่อน
Darkness shall freeze your horrible misery.
อันนี้ อันนี้พระ เฮ้ย หรืออันนี้พระวะ แต่ตัวแดงที่ผมรีได้นี่บอกเลยว่าเขาหากันให้ควักนะ เขาหากันให้คงให้ควัก
Through knowledge.
Where we stand is now our home.
นี่ปะ ตัวนี้ อ่า ผู้บุกบุก แห่งอิน อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อินนาดิต อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้
The secrets of the giants contain.
I am for
Through knowledge.
The Onryo is ever watchful.
แต่เวทผมไม่ เล่นอยู่แล้วครับ เพราะว่าแต่ต้นเกมเราเราควรจะเล่นเวท เพราะเราจะควรจะ boost boost ไอ้นี่ boost ตัวละครไป นะ
Where we stand is now our home.
ใช่ไหม อันนี้ ความเชี่ยวชาญ อืม debuff ต้านทานทุกธาตุ โห หนาวเลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองรีสักสองล้าน โอ้โห แม่ง <laughs> ต่อไปใช้ สามล้านอ่ะ
Darkness shall freeze your heart.
โห เดี๋ยวเรามี แล้วเรามีเงินมีทองพอจะกดสักสามล้านไหมล่ะ โห ไม่มาไม่มีเลยเพื่อนๆสามล้านมันเยอะไปเด้ออ่ะเดี๋ยวกดแย้มนี่ดูสักแย้ม แย้มนี้ก็ไม่มา แย้มนี้ ไปเดี๋ยวกดให้ดูครับ ไหนๆก็บอกคุณมาดูแล้วนะว่าจะเปิดแย้มให้ดูก็ต้องเปิดครับ ไม่มีกั๊กนะช่องเราโหเกลือ เปิดเอาการันตีเลยนะจะได้แบบคอลเลกชันคอลเลกชันเพิ่ม มีแย้มแดงสักสองตัวใน ไอ ดี นะ โหแม่งเกลืออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเกมกาชาแม่งผมไม่เคยมี <laughs> มีดวงกับเขาเลยอ่ะโห อ่ะมาละ มาลุ้นกันถ้าตรงนี้ แม่งกูยังไม่ได้ <laughs> ยังพูดไม่จบเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองแย้ม โอ้ย ไม่เล่นน่ะ แม่ง มีลุ้นครับแล้วแย้มฟ้าเรียบร้อยเลยกู หมดเลยครับ ยี่สิบแย้มสองหมื่นเพชรได้การันตีตัวนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมมีเงินพอจะรีตัวไหมเนี่ย มันให้มั้งไหมเนี่ยเงินอะ เงินเกมนี้หายากจัง
Summon the abyssal monsters. Defeat them.
นี่ครับ season pass ก็ควรซื้อนะเพื่อนๆมันทำให้เราเติบโตจริงๆ
เราตี
แล้วผมนั่งดูพี่แดดดี้คิมด้วยนะพี่แดดดี้คิมโห พี่ตุ้ยใช่ไหมคนเปิดโหดวงดีมากอะ ได้เอาได้เอาเลยอะ แต่ผมแบบว่าคงจะเติมสู้กับพี่แกไม่ไหวแล้วครับ ต้านทานเวทนะลงไป ต้นเกมเรายังตีบงตีบวกไม่เป็นเรายังเป็นเด็กอยู่ นี่ครับ หายากอืมแล้วก็ลองดูผสมครับระบบผสมของเกมนี้เป็นไงก็ลงอัตโนมัติเลยแล้วลองผสมดู โอ้แย้มฟ้ามาเยอะอยู่นะ โอ้ เกมเก่าแล้วนะเพื่อนเกมระบบห้าปีแล้ว มาดูว่าจะมีแย้มฟ้าออกบ้างไหมนี่ โอ้ ของสะสมคอลเลกชันเราเปิดปึบปับปึบปับโมเยล ตรงนี้ครบไหมอ่ะสีแย้มขาวโอ้แย้มขาวผมไม่ครบหรอ ถ้าไหนไม่เปิดมันจะเป็นสีเทาอยู่นะอ๋อสีเขียวผมครบ ขาวครบเขียวครบสีฟ้าผมไม่ครบ อันนี้ฟ้าท็อป อ่ะมาดูกันครับถ้าผมรีอ่ะ ถ้าผมรีสัตว์เลี้ยงอ่ะ เราจะได้อะไรสนับสนุน berserker อ๋อมันมีสนับสนุนด้วยนี่ ว่าสนับสนุนอาชีพอะไรแต่ตัวนี้สนับสนุน spirit card ก็คือทุกอาชีพปะ เมื่อ เอช พี ลดลง damage จะเพิ่มขึ้นอ๋อ สนับสนุน potion นี่สนับสนุน อุ้ยโจรสลัด อันนี้สนับสนุนตัวอะไรอะ เพิ่มความแม่นยำเป้าหมายสตันมากขึ้น อ๋อ สนับสนุน Shadow Cape คืออะไรอะอันนี้ ภูมิต้านทานเวท ว้าว ฟื้นเมื่อพลังจมสนับสนุน Berserker อะไรคืออาชีพ Berserker ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้สนับสน สนับสนุน Will of Iron คืออะไรอ่ะ มันเป็นชื่อเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไปดูที่คลาสก่อน อ๋อ นี่เปลี่ยนได้นี่ เปลี่ยนได้หมดเลย นี่รีได้หมดเลยครับ แต่ถ้ารีมาแล้วเกลือก็
Darkness shall free.
ถ้ารีมาแล้วแบบไม่ได้สายดาบนี่ก็
Darkness shall freeze your heart in misery.
ทำใจโมเยไว้รอไว้ได้เลยนะ ทำจงทำใจรอไว้ได้เลย
Darkness shall freeze your heart in misery.
ก็ อ่า ของสะสม คอลเลกชันผม ก็ได้มาเยอะเลยนะ นี่ คอลเลกชัน ดูทั้งหมดได้ไหมเนี่ย ที่เก็บมากด อ่า วีรบุรุษ
Darkness shall freeze your heart in misery.
มันเป็นชื่อ ปะ
Children of water shall go to the land of eternal spring.
อ่า มันเป็นชื่อของอาวุธหรือเปล่า
Come.
มันเป็นชื่อของอะไรอะ
You wish to trust me.
I don't care who you are.
ไอสัตว์เลี้ยงอะ เนี่ย ผสม อ่า ตำนาน เนี่ย มัน มันคือ มันคือสนับสนุนอะไรอะ ต้านทานจุดนิ่ง สนับสนุน Will of Iron Will of Iron นี่คือชื่อการ์ดปะ Will of Iron นี่ก็ Will of Iron เมื่อให้พีลดลง damage จะเพิ่มขึ้น โบนัสยี่สิบ โบนัสยี่สิบ ต้านทานคีโอ้ย ลด damage double คี ธาตุศักดิ์สิทธิ์ แม่นยำ ธาตุลม ธาตุไฟ แต่แบกน้ำหนักพันแปดเท่ากันหมดเลยนะ เออ แม่นยำ ความแม่นยำ โจมตีทั่วไป โห ตัวมังกรโคตรดีเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ สองหมื่น สองหมื่น ได้ ได้ ได้แย้มแดงมาตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ สำหรับ rate แบบเนี้ย ก็ อ่ะ โอเค นะครับ ถ้าใครสนใจเติมเพชรก็ Over Top Up แล้วกันนะครับผม ร้านดี ร้านคุณภาพนะครับผม สปอนเซอร์เราเอง แล้วไหนว่ากิจกรรม ตีดาบแดงมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ดิ ผมเพิ่งเล่น อ่ะ โอเค ไปละ เจอกัน ขอบคุณครับ